ดวงรายเดือนตามราศี ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 ราศีมังกร สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ การงาน คุณจะมีความโดดเด่นในตำแหน่งหน้าที่การงาน อุปสรรคปัญหาที่มีจะถูกแก้ไขให้เรียบร้อย คุณมีความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่การงานให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดี เป็นช่วงเวลาที่ดี มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริม การเงิน การลงทุนจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ได้เงินจากการลงทุน คนที่เป็นหนี้อยู่ หรือลูกหนี้เก่าจะเอาเงินมาคืน ความรัก คนมีคู่ได้พบเจอแต่สิ่งดี ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนรัก มีความสุขสมหวังในชีวิตสมรส คนโสดจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ สุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ไม่มาเบียดเบียน หรือทำให้เกิดความทุกข์ยากลำบาก จนถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อ สุขภาพของคุณยังดีอยู่ในช่วงนี้ สิ่งที่ควรระวังก็คือเรื่องสายตากับหัวใจค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีมังกรในเดือนนี้ ให้บริจาคโลหิต ทำบุญแว่นตา บริจาคอุปกรณ์การแพทย์ เครื่องมือแพทย์ หรือทำบุญกองทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนที่ยากไร้ ราศีกุม สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม การงาน จะเกิดความยุ่งยากวุ่นวาย ไม่สามารถปฏิบัติงานได้เต็มที่ ความรู้ความสามารถเกิดอุปสรรค มีเรื่องกินใจ ลูกน้องไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังไว้ การเงิน คุณไม่ควรทำสัญญาหรือค้ำประกันให้ใคร ไม่ต้องไปออกหน้ารับแทนใคร เพราะจะทำให้เดือดร้อนได้ในภายหลัง อาจหมุนเงินไม่ทัน หรือมีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน ความรัก คนมีคู่ให้ระวังคำพูดที่รุนแรง อาจจะนำมาซึ่งความแตกแยก คนโสดมีโอกาสสมหวัง พบเจอคนที่มีฐานะดี สุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บไม่มาเบียดเบียน หรือทำให้เกิดความทุกข์ยากลำบาก จนถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีกุมในเดือนนี้ ให้บริจาคเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ ช่วยเหลือคนป่วยคนพิการ ไปสักการะบูชาพระนเรศวร หรือพระเจ้าตากสิน เพื่อความเป็นสิริมงคล บริจาคกรรไกรตัดเล็บ อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ กรรไกรตัดผม ราศีมีน สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 15 มีนาคม ถึง 13 เมษายน การงาน จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน ทำให้คุณมีความสามารถในการแก้ปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี มีกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือ มีแรงบันดาลใจ ทำให้คุณสำเร็จลงตัวได้ การเงิน คุณจะได้เงินจากการลงทุนหรือการทำธุรกิจ มีโชคจากผู้ใหญ่หรือเจ้านาย หากมีปัญหาคุณก็จะมีทางออก มีคนคอยช่วยเหลือ ความรัก คนมีคู่ได้รับสิ่งที่ดีจากคนรัก เช่น ของขวัญ และการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี คนโสดจะได้พบเจอคนที่ดีที่ถูกใจ เป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่สามารถพัฒนาความรักไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งได้ สุขภาพ ให้ระวังการบริโภคอาหาร อาจจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับการกินอาหารผิดสำแดง หรือสายตา หัวใจ ความดันไม่ดี เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีมีนในเดือนนี้ ให้บริจาคอุปกรณ์การเรียน การศึกษา ให้แก่เด็กนักเรียนผู้ยากไร้ เป็นเจ้าภาพบวชพระ บวชเณร เป็นเจ้าภาพกองทุนการศึกษา หรือช่วยเหลือคนป่วยคนพิการ คนยากไร้อนาถา ราศีเมษ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 14 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม การงาน จะมีความก้าวหน้า มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน ส่งเสริม ทำให้คุณมีความโดดเด่นในตำแหน่งหน้าที่การงาน มีเป้าหมายที่เป็นรูปธรรม และมีการเปลี่ยนแปลงที่จะนำไปสู่ความมั่นคงในอาชีพ และหน้าที่การงานของคุณ การเงิน ในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะเรียกว่าได้ทุกขลาภหากมีช่องทางของผลประโยชน์รายได้เข้ามาคุณไม่ควรโลภเพราะจะทำให้เกิดผลเสียหากมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินคุณจะยังมีคนคอยช่วยเหลือหรือมีคนมาหยิบยื่นน้ำใจไมตรีให้ ความรัก คนมีคู่ได้รับความดูแลเอาใจใส่จากคนรักดีหากมีปัญหาควรจูงมือกันเข้าวัดถือศีลสวดมนต์ปฏิบัติธรรมบ้าง ส่วนคนโสดจะได้พบเจอคนที่ถูกใจเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาหรือเป็นคนทางไกล สุขภาพ จะได้รักษาถูกโรคถูกยาถูกหมอ สิ่งที่คุณควรระวังคืออุบัติเหตุการทำอะไรเร็วเกินไปจะทำให้เกิดความเสียหาย เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีเมษในเดือนนี้ ให้บริจาคน้ำดื่มน้ำปานะทำบุญกับแม่ชีหรือนักบวชนักปฏิบัติธรรมเลี้ยงดูบิดามารดาให้มีความสุขบริจาคอุปกรณ์การแพทย์เครื่องมือแพทย์ ราศีพฤษภ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน การงาน จะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่นำไปสู่ความสำเร็จมีความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงานได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ชี้ช่องทางของผลประโยชน์รายได้ให้ การเงิน การติดต่อเจรจาหรือเซ็นสัญญาต่างๆได้อย่างเรียบร้อยลงตัวคุณมีเกณฑ์ได้เงินจากลูกหนี้เก่าคนเก่าๆที่เคยหยิบยืมเงินคุณไปก็จะนำเงินมาคืนหากมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินคุณก็จะมีทางออกมีคนคอยช่วยเหลือ ความรัก คนมีคู่จะได้บุตรหลานบริวารสมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัวมีความห่วงใยเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดี ส่วนคนโสดจะได้พบเจอคนที่ดีขยันขันแข็งเอาการเอางาน สุขภาพ ระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบลมหายใจหรือเป็นภูมิแพ้แพ้อากาศระวังการผ่าตัดจากอุบัติเหตุถึงขั้นเลือดตกยางออก เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ให้บริจาคข้าวสารอาหารแห้งทำบุญสร้างพระหล่อพระเป็นเจ้าภาพบวชพระบวชเณรหรือทำบุญเกี่ยวกับกองทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนผู้ยากไร้ ราศีเมถุน สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคม การงาน คุณสามารถทำงานได้อย่างลุล่วง ปลอดภัย มีแรงบันดาลใจที่จะทำให้เกิดความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น เป็นช่วงเวลาที่คุณจะขยายงาน หรือพัฒนาตัวเองให้ไปสู่ความสำเร็จได้อีกขั้น การเงิน คุณจะมีรายจ่ายมาก เก็บเงินไม่อยู่ มีค่าใช้จ่ายในครอบครัวสูง ในช่วงนี้มีเหตุเสียหายเกี่ยวกับการลงทุน หรือการทำธุรกิจ ดังนั้นควรพิจารณาให้รอบคอบ ไม่ควรประมาท อย่าไว้ใจใครค่ะ ความรัก คนมีคู่จะได้รับสิ่งที่ดีจากคนรัก เช่น ของขวัญ ของกำนัล คนรักให้การคุ้มครองดูแลคุณเป็นอย่างดี ส่วนคนโสดจะพบเจอคนที่ดี มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองสูง สุขภาพ คุณไม่เจ็บป่วยร้ายแรง หรือมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน หากมีปัญหาก็คือเกี่ยวกับกระดูก อาการปวดหลัง ปวดแข้งเข่า เคล็ดลับเสริมดวงชะตาชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ ให้บริจาคแขนขาเทียม ช่วยเหลือคนป่วยคนพิการ คนติดเชื้อ คนยากไร้อนาถา ปล่อยปลา ไถ่ชีวิตโคกระบือ ทำบุญโลงศพ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Wow Story ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ